สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ อาจารย์ก็จะทำการพยากรณ์ต่อนะครับ วันนี้อาจารย์ตั้งใจจะทำการพยากรณ์ต่อให้จบนะครับ ของเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับ ลัคนาราศีต่อไปก็คือลัคนาราศีกุมแล้วนะครับ แต่ก่อนที่ไปเข้าการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ อาจารย์ขอฝากข้อมูลสองข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง ใครยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ หรือยังไม่ชัวร์ ว่าที่เรารู้อยู่ปัจจุบันหรือที่เราใช้นะครับราศีในการที่เราไปเช็คดวงเนี่ยเราใช้ราศีเนี่ยมันคือลัคนาด้วยไหม เพราะก็มีบางคนที่ลัคนาราศีกับราศีเนี่ยอยู่นะครับตำแหน่งเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกันแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครยังไม่ชัวร์ยังไม่มั่นใจก็แอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจข้อความหรือรูปอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้แจ้งเลยครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่งชื่อ สองวันเดือนปีเกิด สามเวลาเกิด อันนี้จำเป็นมากนะครับ ย้ำนะครับ เวลาเกิดจำเป็นมากนะครับ สี่จังหวัดที่เกิดครับ หลังจากที่แจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อนำลัคนาราศีที่ถูกต้องแล้วก็ตรงกับตัวคุณนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ คุณก็จะได้ข้อมูลที่ตรงกับตัวคุณเองมากที่สุดนะครับ ในส่วนของข้อที่หนึ่งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อสอง ใครที่สนใจนะครับที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ กับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดไลน์เข้ามาแล้วนะครับ จะมีขั้นตอนรายละเอียดแจ้งไว้ครบถ้วนนะครับ ให้ดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ แล้วทำตามขั้นตอนนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสามารถจองคิวดูดวงกับทางอาจารย์ได้นะครับ ในส่วนของข้อที่สองนี่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อหนึ่งดวง ใช้ระยะเวลาไม่เกินห้าสิบนาทีนะครับ กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวราหูนะครับ ซึ่งโคจรนะครับ ออกจากจุดเสื่อมนะครับ มาตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เข้าสู่ราศีเมษนะครับ ในเรือนภพสัจฉะนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารโคจรนะครับ เข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับ ตั้งแต่ สาม ตุลาคมจนถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ กัมมะปุตตะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกุมก็เขาเรียกว่าจะมีงานมีโปรเจกต์มีอะไรเข้ามาให้ทำเนี่ยเป็นจ็อบๆนะครับ เป็นงานแบบเขาเรียกว่างานเล็กๆงานสั้นๆทำแล้วจบไปนะครับ มันก็จะดีกับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีนะครับ ดียังไงเดี๋ยวฟังต่อให้จบนะครับ และหลังจากวันที่นะครับ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึง สิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพพันธุนะครับกัมมะพันธุ เพราะฉะนั้นถามว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถือว่าการงานของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย มีเกณฑ์ที่ดีมีมุมที่ดีแน่นอนชัดเจนนะครับคราวนี้จะดีมากดีน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนนะครับ การงานมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีมีโอกาส ที่ดีนะครับสำหรับเรื่องการงานก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับและการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรนะครับมาเป็นเกษตรนะครับในวันที่แปดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วก็อยู่กันไปยาวๆเลยจนถึงสิบแปดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกระดุมพระกระดุมพระเพราะฉะนั้นการเงินมีเกณฑ์จะมั่นคงมั่งคั่งนะครับมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีนะครับหลังจากที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับเช่นเดียวกันนะครับวันที่จะบันทึกรายการอยู่นี้นะครับตรงวันพฤหัสบดีที่เจ็ดเมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ในวันพรุ่งนี้ดาวพฤหัสบดีก็จะยกย้ายนะครับราศีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมอันนี้เป็นการพยากรณ์ของเดือนพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมุมที่ดีจากนี้ไปยาวๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินมีเกณฑ์การเงินมั่นคงมั่งคั่งนะครับรวยๆเฮงๆแน่นอนนะครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ถ้ารู้แบบนี้แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับอย่ารอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครได้ฟังคลิปอาจารย์มาก่อนนั้นอาจารย์จะแจ้งไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับจะได้เตรียมความพร้อมนะครับ อย่างน้อยกว่าจะถึงเดือนพฤศจิกายนที่อาจารย์ทำนายไว้คุณยังมีเวลามากกว่า ห้าถึงหก เดือนนะครับเพราะฉะนั้นลุยตั้งใจให้เต็มที่ยังไงก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับเพราะจัดว่าเป็นลัคนาราศีที่ดีอีกหนึ่งลัคนาราศีนะครับประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาวอาทิตย์นะครับโคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับในช่วงตั้งแต่นะครับสิบแปดตุลาคมจนถึงสิบหกพฤศจิกายนนะครับปัตตนิสุภะก็ถือว่าคู่ครองความรักหุ้นส่วนมีมุมมีเกณฑ์ที่ดี happy ending แน่นอนนะครับไม่ได้ติดขัดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับหรือแม้แต่จะหมายถึง partner ของเราที่ทำงานร่วมกันก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็หลังจากวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนไปแล้วจนถึงสิบสี่ธันวาคมนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพกัมมะนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าอย่างน้อยก็มันมีอะไรที่ดีเพียงแต่ว่าดาวเจ้าเรือนโคจรไปเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูเพราะนั้นถ้าช่วงเวลานี้ทำอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับอย่า ใช้อารมณ์นะครับมันมีทั้งมุมดีและมุมไม่ดีนะครับมุมไม่ดีก็คือระวังเกี่ยวกับเรื่องการพูดจาด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้มีปัญหานะครับกันนะครับในส่วนของผู้ร่วมงานก็ดีหรือแม้แต่จะเป็นคู่ครองก็ดีนะครับต้องระมัดระวังนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้นานมากนะครับระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่อย่างน้อย คุณได้ฟังคลิปนี้แล้วคุณยังมีเวลานะครับในการเตรียมตัวคุณรู้แล้วตอนนั้นจะเกิดเหตุแบบนี้ เราก็เตรียมความพร้อมแล้วครับจะได้ไม่เกิดนะครับหรือถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆมันอาจจะเกิดและเบาบางลงเพราะเรารู้อยู่อยู่แล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรนะครับโดยประมาณนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมด้วยนะครับเพราะบางคนอาจจะ เกิดขึ้นมากหน่อยบางคนอาจจะน้อยหน่อยหรือบางคนอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับก็ได้นะครับก็แล้วแต่ พื้นดวงชะตาแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับชัดเจนนะครับ และถ้าเรามาพูดถึงเรื่อง สุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับของชาว ลัคนาราศีกุมนะครับจะเป็นอย่างไรก็ถือว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วถือว่าเป็นมุมอะไรที่ดีเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยดาวราหูโคจรออกจากจุดเสื่อมมาแล้วก็ถือว่าก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมนะครับว่าทักษะเดิมเป็นอะไรด้วยจรเป็นอะไรด้วยนะมันก็ต้องเอามาแมทช์กันว่าสุดท้ายแล้วมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมนะครับแต่ถ้าภาพรวมเนี่ยถือว่าปลอดโปร่งโล่งสบายดีไม่ต้องเป็นกังวลนะครับส่วนเรื่องอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่านะสถานการณ์ปัจจุบันก็ประมาทไม่ได้นะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าวันที่อาจารย์บันทึกรายการตรงกับวันพฤหัสบดีที่เจ็ดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับในส่วนของเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้น เราก็อย่าประมาทแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆคนรอบข้างก็จะปลอดภัยนะครับคนที่รอเราอยู่ที่บ้านก็จะปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ อาจารย์ตั้งใจจะทำการพยากรณ์ให้จบจนถึงเดือนธันวาคมนะครับภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ อย่างช้าไม่เกินเดือนมิถุนายนนะครับ ที่ต้องรีบดำเนินการให้จบเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับจะได้รู้ล่วงหน้าว่าจะต้องตั้งรับจะต้องลุยหรือว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ที่สำคัญคืออาจารย์จะทำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ แชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับรวมถึงความรู้ของโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานไปจนถึงการพยากรณ์นะครับจำนวนทั้งสิ้นสองร้อยห้าสิบเอ็ดคลิปนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ฝากติดตามนะครับย้ำนะครับถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวเรื่องโหราศาสตร์ไทยจริงๆนะครับก็ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ อาจารย์ก็ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับที่จะออกมานะครับ แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้กับท่านอื่นๆรับชมด้วยนะครับอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับทุกๆคนโชคดีนะครับอย่างน้อย การเงินของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยยังไงมันมีเกณฑ์มั่นคงมั่งคั่งอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ